โอเคทุกคน เรื่องนี้เริ่มต้นจากผู้ชายวัย สามสิบสี่ ปีคนหนึ่งนะคะ ชีวิตเขาคือพังแบบสุดๆเลย ไม่มีงาน ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีใครรออยู่ข้างหลังด้วย จนวันหนึ่ง เขาถูกไล่ออกจากบ้าน ในตอนที่กำลังเดินอย่างหมดหวังอยู่บนถนน เขาเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังจะโดนรถชน ทั้งที่ปกติแล้วเขาเป็นคนหนีปัญหาตลอด แต่ครั้งนี้ เขาเลือกที่จะวิ่งเข้าไปช่วย เสียงเบรกดังสนั่น แล้วทุกอย่างก็มืดลง แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ เขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็พบว่าตัวเองกลายเป็นทารกไปซะแล้ว ใช่ค่ะ เกิดใหม่เลย แถมยังเป็นโลกที่มีเวทมนต์อีกต่างหาก ถึงร่างกายจะเป็นเด็ก แต่ความทรงจำของชาติที่แล้วยังอยู่ครบ เขาเลยคิดในใจว่า ถ้าได้เริ่มใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้ว เขาเริ่มตั้งใจเรียนรู้ทุกอย่าง ฝึกภาษาใหม่ ตั้งใจฟังพ่อแม่ แล้วก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า จนวันหนึ่ง เขาได้ลองใช้เวทมนต์ พลังที่เรียกว่ามานา ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา และทันใดนั้น หยดน้ำก็ลอยขึ้นกลางอากาศ เขาทำได้จริงๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ จากคนที่เคยล้มเหลว ตอนนี้เขามีโอกาสครั้งที่สองแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเด็กชายที่ชื่อว่ารูเดียส การเดินทางในโลกใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ